หัวเราะมีเลสไน
เอางี้ดีกว่าพี่เอกวันนี้เบื่อแล้วว่าหิมะก็ตกด้วยหาอะไรสนุกสนุกทำดีกว่า
เออไม่พ้นเรื่องแกล้งคนอีกแล้วทีเนี้ย
เอาปะล่ะ
เฮ้ยพูดอย่างนี้นะเห็นพี่เอกเป็นคนอย่างนี้นะไปกันดีกว่าไป
เป็นคนยังไง
เฮ้ยพี่ฝนอะไรมันกระเด็นอยู่ข้างหลังอ๋อตกใจหมดเลย
อะไรหรอ
น้ำพุ
น้ำพุเหรอเฮ้ยมันหนาวมากเลยอะหิมะตกด้วยพี่เอก
เออมันโอ้โห ไปเราไปหาบ้านคนอื่นเข้ากันดีกว่า
บ้านแบบต้องบ้านคนรวยด้วยนะ
เฮ้ยไม่เอาอะต้องเอาบ้านที่มันโดนล็อกไว้อะ
ทำไมอะ
เอาเราจะแอบเข้าบ้านเขาไงที่เขาล็อกอะ
อ่ะงั้นไปกันเลย
ไปทางไหนทางนี้ดิทางนี้นี่ข้างบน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 มา
ทางไหนทางไหน ทางบนไหนอีกอะ
นั่นไงรถตำรวจนั่นไง นี่
รถตำรวจไหนไหนไหน
นี่ทางนี้เรา
อ๋อเนี่ยเหรอ
เฮ้ยนู่นนู่นนู่นเฮ้ยเขาทำอะไรกันนะเขาปล้นแบงก์กันเหรอ
ตำรวจมาพี่เอกเฮ้ยหลบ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 เร็วๆโอ้โหใจเย็นใจเย็นตำรวจมาโอ้โหหน่วยสวัสดด้วยอะ
เราก็หลบตำรวจนะเอ้ยใจเย็น เฮ้ยหน่วยสวัสดด้วย
ดูดิ เร็ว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 
ไม่ใช่เราไม่ใช่โจร
เร็วเร็วไปก่อนไปก่อนไปก่อนโอ้ยเขาจะยิงเราแล้วโอ้ยไม่ใช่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 เราไม่ได้คนปล้นบ้าน
ไม่ใช่เราไม่ใช่โจร เอ้ยไม่ใช่เรายังไม่ใช่โจรตอนนี้เรายังไม่ใช่โจร
โอ้ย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 เฮ้ยอะไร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 เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอก
เฮ้ยอะไรอ่ะ ว่านี้เปิดไม่เข้าอ่ะ
เดี๋ยวนะอันนี้บ้านเขาแบบเปิดโอเพนมากเลยอะอุ้ยตำรวจตามมาตำรวจตามมา
เฮ้ยนี่เจอแล้ว เจอแล้วบ้านล็อกบ้านล็อกพี่ฝน
บ้านล็อกเหรอโอ้ยตำรวจตำรวจ
โอ้ มีตำรวจมามีตำรวจมา
อุ้ย มีตำรวจมาเร็ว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 พี่เอกเอาดิจัดการเลยเร็ว
แล้วมันต้องทำไงก่อนนะ
ทำไงอะเหรอเราก็ต้องแบบปลอมเป็นตัวเด็กๆก่อนดิ
เออ งั้นเดี๋ยวพี่เอกเป็นตัวเล็กให้ละกันแป๊บนึงนะ
โอเคโอเคโอเคพี่เอกปลอมเป็นตัวเล็กนะ
แล้วมันปลอมตรงไหนอะตัวเล็กเนี่ย
พี่เอกตำรวจล้อม
เนี่ย ล้อมทำไมอะนี่พี่เอกเล็กพอยัง
ตำรวจล้อมไม่หมดนะ
พี่เอกเล็กพอยัง
มันน่าจะเล็กพอแล้วนะ
เฮ้ยตำรวจอย่าเพิ่งเข้ามาเรายังไม่ทำอะไรผิดเลย
เฮ้ยสว่างพอดี
เฮ้ย สว่างพอดีไป
มาดิมาดิ
ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวหนีตำรวจก่อนดีกว่าตรงนี้ตำรวจเยอะ
ตำรวจเยอะอะ
ตำรวจเยอะเกินไป
แล้วทำไมตำรวจถึงวิ่งมาหาเราอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
งั้นเราก็หนีเข้าบ้านไปเลย
หนีเข้าบ้านไปเลยนะ
ไปดิมุดมุดเข้าไปมุดมุดเข้าไปมุดมุด
ทางไหนก่อนทางไหนดิ มุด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 
พี่ฝนต้องมุดมุดเข้ามา
มุดดิมุดแล้วมุดแล้วมุดแล้ว
มุดมุดเข้ามาอีกนิดนึง
มุดแล้วเนี่ยมุดแล้ว
มุดเข้ามาอีกนิดนึง มุดเอ้ยอย่าตำรวจอย่ายิงอย่ายิงมุดเข้ามาอีกหน่อย
มุดแล้ว มุดแล้วมุดแล้ว
พี่เอกเข้าได้เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บอ้าใครทำอะไร
ไปก่อนดีกว่า
ใครทำอะไรเนี่ย
ตำรวจมาดูดิ
เฮ้ยเรา ไปตรงอื่นกันดีกว่าเขาวิ่งตามเรามาทำไมอะ
ไม่รู้เหมือนกันตำรวจวิ่งตามมาด้วยดิ
ไม่เอาแล้ว
โอ้แย่แล้วอะ
เปลี่ยนหลังเปลี่ยนหลัง นี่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 
หลังไหนหลังไหนหลังไหน
บ้านใครไม่รู้พี่ฝน เฮ้ยล็อก
ล็อกเปล่าเฮ้ยบ้านนี้ล็อก
เฮ้ยตำรวจมาเร็วรีบอุ้มพี่เอกเข้าไปเร็ว
เฮ้ยล็อก เร็ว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 อยู่เฉยๆดิ
รีบอุ้มพี่เอกเข้าไป
อุ้มแล้ว
โยนเข้าไปเลย
โยนเข้าไปนะโยนแล้วโยนแล้วโยนแล้ว
ยังพี่เอกยังไม่เข้าใจเย็นใจเย็น
ยังไม่เข้าอีกเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็น เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
แล้วขอตามพวกเราทำไมเนี่ย
แป๊บนึงมันต้องมีอันนี้มันต้องมีตัวช่วย
อ๋อ อุ้มหมอนขึ้นมา
มันต้องมีตัวช่วย เร็วเร็ว ล็อกแล้วล็อกแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
เดี๋ยวพี่
เข้าไปดิ
เอกยังเข้าไม่ได้เลยตัวพี่เอกไม่เข้าเดี๋ยวก่อนยัดดีๆดิยัดดีๆยัดดีๆ
ยัดแล้วเนี่ยยัดแล้วยัดอีกเนี่ย
กระโดดแล้วนะ
เข้ายังอะ
เฮ้ยไม่เข้าติดอ่ะ
เข้าไปยัง
ไม่เข้าพี่ฝนพี่เอกติด
โอ้โหพี่เอก ติดเหรอ
เออพี่เอกติดโอ้ยนี่อะไรกันเยอะแยะนี่
อยู่ไหนเนี่ย
นี่ออกมาข้างนอกแล้วอ่ะ เขาจะทำอะไรกันเยอะแยะเลยอ่ะ
ไม่รู้ดิ
ทำไมเขามาทำอะไรอ่ะยังไม่ได้พี่ฝน
เขายังเขาไม่ได้อีกเหรอ
เอออีกนิดนึงค่อยๆยัดพี่เอกเข้าไปเร็ว
ยัดแล้วเนี่ยยัดเข้าไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้อ่ะอีกทีดิ
ยัดแล้วเนี่ยยัดแล้ว
ให้ทำไงให้พี่เอกกระโดดเหรอ
เดี๋ยวดิมันต้องเข้าไปก่อนดิ
ตัวพี่เอกยังไม่เข้าอ่ะดิ
เข้าไปได้ยังอ่ะ
ยังอ่ะแบบหน้าติดกระจกอยู่อ่ะเฮ้ยทำ
หน้าติดกระจกเหรอ
ไมปลิวออกมา
ก็อุ้มออกมานี่ไง
เอาใหม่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  ยัดใหม่ยัดใหม่เอาให้ตรงรู้ดิ
ยัดแล้วไง
เอาโดดแล้วนะ
มันเข้าไม่ได้
ปับ <laughs> ไม่ได้จริงด้วยอ่ะ
สงสัยต้องเปลี่ยนหลังวันนี้เร็ว
เปลี่ยนหลังเอาเปลี่ยนหลัง
มานี่เดี๋ยวอุ้มไป
โอ้ยนี่ เขามีกล้องวงจรปิดอยู่หน้าบ้านด้วย
มาเร็ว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 มานี่เร็ว
ไป โหแล้วพวกนี้เขาตามเรามาทำไมกันเนี่ย
ไม่รู้ดิตามมาจับเราอะดิ
วิ่ง
ต้องวิ่งหนีแล้ว
เดี๋ยว <laughs> ฝันเหรอ
ต้องวิ่งไปบ้านอื่น
หลังอื่นหลังอื่น
ไปหลังอื่นก่อนดีกว่า เดี๋ยวหลังไหนเดี๋ยวฝั่งนู้นดีกว่าฝั่งนู้น
นู้นข้างบนนู้นเยอะแยะเลยพี่ฝนไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้น
ไปฝั่งนู้นดีกว่า
ทางนี้ไม่ได้ก็ไปทางนู้น
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว บ้านหลังนี้วุ่นวายจังเลยอะ เดี๋ยว
ยังตามมาไหมไม่มีใครตามมาแล้ว ทำไมหน้าพี่ฝนแปลกๆ
ไปทำฟันมาฟันเหรอ
นี่ทำแล้วเหรอเนี่ย
ใช่
นี่ทำแล้วจริงเหรอ
เดี๋ยวถึงยังอะถึงยังไหนอะทางไหน
ไป ขึ้นให้มันถูกทาง
ทางไหน
เฮ้ยนี่ไงเจ้าของบ้านไปพอดีเลย <laughs> เข้าเลยโอ้โหเหลืองเหลืองเหลือง
ไปแล้วเหรอไปแล้วใช่ไหม เข้าบ้านหลังไหนดีอะอุ้ยบ้านรวยอะบ้านรวยหลังนี้ดีกว่า
โอ้ยนี่เขาอยู่หน้าบ้านกันระวังนะ
ล็อกเปล่าล็อกเปล่าโห perfect perfect perfect
ล็อกป่ะโอ้ย perfect ล็อกพอดีเลย
ล็อกล็อกล็อกเข้าได้ไหม
มาเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าได้เปล่า
เดี๋ยวพี่เอกเห็นแขนพี่เอกเข้ามาแล้วใจเย็นใจเย็น
เข้ายัง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอ้าวอยู่ไหนเนี่ยอ้าวไม่ได้
เข้ายัง
เข้าไม่ได้พี่ฝน
เอาใหม่เอาใหม่
โยนใหม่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 
เข้าไปยัง
เดี๋ยวนะพี่เอกเห็นหัวพี่เอกเข้ามาแวบๆแล้ว
เข้าแล้ว
กระโดด
เข้าแล้ว
<laughs> ได้แล้ว <laughs> มานี่มานี่มานี่เดี๋ยวพี่เอกอุ้มเข้ามา
เข้าแล้ว เข้าแล้วเร็วเร็วดิ
เฮ้ยพี่
เร็วดิ
เอกจิ้มตัวพี่ฝนไม่โดนน่ะ
จิ้มดิจิ้มดิอุ้มเข้าไปเร็ว
จิ้มแล้วอ่ะจิ้มไม่โดนมังนี่มังนี่มังนี่
มาทางไหน
นี่แถวนี้ได้ไหม เฮ้ยจิ้มไม่โดนน่ะ
จิ้มดิโดนนี่เร็วๆดิเปิดบ้านโห
งั้นเราเปิดเลยแล้วกันนะ <laughs> เขางงเข้ามาได้ไง <laughs> ยาย ยายยาย เฮ้ยอะไรพิกกี้แบ็กอะไรไม่เอาไม่อุ้มดิไม่อุ้ม
เร็วดิเร็วดิ
มีคนจะขออุ้มพี่เอกอ่ะ <laughs> ยายหอยงง <laughs> เฮ้ยทำไมพี่เอกกดพี่ฝนไม่ได้อ่ะ
เร็วดิ
ทำไมอ่ะหรือว่าพี่เอกต้องเป็นตัวใหญ่
ไม่รู้ดิ
เดี๋ยวพี่เอกขอตัวใหญ่ก่อน
เฮ้ยประตูบ้านเปิดแล้วอ่ะไม่เอาละไม่หนุก
เอาไม่เอาแล้วเขาเปิดแล้ว
ไม่หนุกไม่หนุก
มาพี่ฝนตัวเล็กมั่งดิ
ตัวเล็กเหรอเออไม่หนุกไม่หนุกอ่ะตัวใหญ่แล้วไม่หนุกเดี๋ยวตัวเล็กบ้างตัวเล็กบ้าง
เฮ้ยเขาปิดไฟเขาปิดไฟบ้านนี้เขาปิดไฟพี่ฝน
มาแล้ว
เขาปิดไฟเฮ้ย
อุ้มดิอุ้มดิ
อุ้มอยู่นี่ไงอุ้มมาอุ้ม
เร็วดิ
กดแล้วอ่ะ มาเร็วมาเร็ว
เอานี่มาด้วยเอาเบบีมาด้วย
เอาเบบีเหรออยู่ไหนอะเบบี
เออเอาเบบีมาด้วย
นี่เหรอเบบี
เออเบบีมาด้วยเออเอาอุ้มมาด้วย
ต้องเอาสีชมพูไหมเอาสีชมพูไหม
สีไหนก็ได้เอามาเหอะเร็วๆ
เอามาเฮ้ยหลังนู้นนี่ว่าหลังนู้นสีดำ
เอาหลัง
ไปแล้ว <laughs> ดูหน้าดิ เฮ้ย
เอ้ย
อันนี้บ้านคุณบาสบ้านคุณบาส
ล็อกเปล่า ล็อกเปล่าบ้านรวยอ่ะบ้านรวย
โอ้บ้านรวยบ้านรวยนี่
บ้านรวยเร็ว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 เอาเข้ามา
นี่เอาเข้ามา
ยัดเข้ามา
ยัดเข้าไปแล้วยัดเข้าไปแล้ว
ต้องซูมดิซูมเข้าไปสุดๆเลยซูมเออซูมเข้ามาสุด
ซูมเข้าไปสุดๆซูมไปสุด
ซูมเข้ามาดิเมื่อกี้ได้แล้วเร็วเร็ว
ๆซูมเข้าไปสุดๆเลย
เอาใหม่เมื่อกี้เข้ามาแล้วเร็วเร็วเอาใหม่ เอาใหม่เข้ามาเอาใหม่ยัดเข้ามาใหม่
ยัดเข้าไปแล้วยัดเข้าไปแล้ว
ยังไม่เข้าเลย เอาใหม่เอาใหม่เดิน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 ดิเดินเดินดิเดิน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 
เดินอยู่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  เดินอยู่ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เร็ว
ใจนิ่งๆใจนิ่ง
เดินเดินยัดยัดเข้ามาเร็ว
นิ่ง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  เข้าไปเข้าไปเข้าไปดิเข้าไปเข้าเข้าเข้าไปเข้าไป
เข้ามาดิ เอาตุ๊กตาออก
เอาตุ๊กตาออกเอา
เออยัดพี่ฝนเข้ามา
ยัดพี่ฝนเข้ามา ได้ยังเนี่ยเข้าไปแล้ว
ยังเนี่ยยังไม่ได้
เข้าไปแล้วครึ่งนึงเอาเลย
ไม่ได้
โอ้โหเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
ตัวก่อนตัวใหญ่ดิ
ตัวใหญ่อะไรพี่เอกไม่ยัดมาไม่เข้า
นี่บ้านใครอ่ะ
บ้านใครก็ไม่รู้
เฮ้ยได้แล้วมั้ง
ได้ไหมได้ไหมเข้าไปเลย
เฮ้ย <laughs> ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วเอาอุ้มดิอุ้มพี่ฝนดิ
แล้วพี่เอกจะอุ้มพี่ฝนไงอ่ะ
นี่ไงมันอยู่นอกบ้านแล้วเนี่ยอุ้มเข้ามา
เฮ้ยพี่เอกกดพี่ฝนไม่โดนน่ะ
กดไม่โดนหรอ
กดไม่ได้ ทำไงกันดี
โอ้ประตูล็อกอะทำไงดีแล้วออกมาได้เปล่าอะ
อ้าวพี่เอกเข้ามานี้แล้วแย่แล้ว
เอาออกไม่ได้อีก
เฮ้ยพี่ฝนทำไงดีเราเปิดประตูได้ไหมอ่ะ
ไม่รู้ดิเปิดได้เปล่าอะลองเปิดดูดิ
แล้วพี่เอกจะเปิดให้พี่ฝนยังไงอ่ะ
เอาพี่เอกก็ต้องกดพี่ฝนดิพี่เอกต้องกดพี่ฝนดิเออต้องคลิกพี่ฝนดิ
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วเฮ้ย มาแล้วมาแล้ว
เออ กว่าจะเข้าได้พี่เอก
<laughs> เฮ้ย ได้แล้วพี่ฝนได้แล้วได้แล้ว
ลงแล้วลงแล้วโหเปิดไฟดิเปิดไฟมองอะไรไม่เห็นเลยอะ
เราเปิดได้เหรอ
เฮ้ยเปิดไม่ได้อะเราเปิดไฟไม่ได้อะ
อ๋อเราเข้ามาแต่เราไม่มีสิทธิ์เท่านั้นเอง
เฮ้ยเราออกไปไม่ได้อะดิแบบเนี้ยเดี๋ยวต้องขึ้นไปชั้น2เลย
นี่เอานี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมีคนนอนอยู่
ไหนมีคนนอนอยู่ ไหนอ่ะ
คุณยายนอนอยู่
อ้าวคุณยายนอนอยู่เหรอ
ใช่ใช่คุณยายนอนอยู่
ยายครับ คุณยายครับ
คุณยายนอนอยู่อ่ะ เอาไงดีอ่ะ
คุณ
ยายตื่นแล้วอะ
ยายตกใจ ยายผมไม่ได้มาปล้นบ้าน I'm sorry
เดี๋ยว ยายเดี๋ยว
I'm sorry I'm sorry สวัสดีครับคุณยาย เอ้าโทมัสก็เข้ามาได้
เอา แล้วเข้ามาได้ยังไงกันเนี่ย
หรือเขาเปิดด้านได้เนี่ย
เดี๋ยว
บ้านก็ยังล็อกออก
เฮ้ยบ้านยังล็อกอยู่
เขาที่นอน <laughs> เขาที่นอนวางกัน ยายมาแบบยายปวดหัวเฮ้ยอะไรกันเนี่ย <laughs> ยายบอกเครียดเลย
เอาเปิดประตูเข้าบ้านให้หน่อย
นี่ไงก็ตรงนี้เลยแล้วพี่ฝนก็ขึ้นเลยมา
มาเลย
นี่ไง
ไหนอะ
ใช่ไหมเข้าได้ยัง
ไม่ได้เขาไม่ได้อะ
นี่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 
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบนึง
เอาใหม่ยังไงอะ
drop ลงดิ drop ลง drop ลงแล้วก็แบบเอาดันเมื่อกี้
แต่เมื่อกี้พี่เอกเห็นตัวพี่ฝนเข้าไปแล้วนะ
ยังอะก็พี่เอกขยับไง
เนี่ยมือพี่เอกอยู่ข้างในแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่เอกจะเอาพี่ฝนขึ้นมาเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่กีฟไม่ใช่กีฟนี่พี่ฝนอยู่ไหน ขึ้นมาเร็วเนี่ยจากตรงนี้มืออยู่ในนี้พอดีเลย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วได้ยังยังมันยังเข้าไม่ได้
ไม่รู้เหมือนกัน ทำไมไม่ได้อ่ะ
ไม่รู้ดิ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มองไม่เห็นตัวพี่ฝนแล้วเนี่ยเอาเห็นแล้วเห็นแล้ว
ได้ยังได้ยัง
เห็นอยู่นะแต่ว่าเข้าไม่ได้เดี๋ยวพี่เอกพยายามดันอยู่ แต่เด็กอ่ะเด็กอยู่ตรงข้างในแล้วนะเด็กหัวอยู่ข้างในแล้ว
ใช่เด็กข้างในแล้ว
ทำไงดีอ่ะ
ก็ต้องดันเข้าไปใหม่ไงก็ต้องดันให้ได้อ่ะ
หุยชั่ว พึบ
ยังไม่เข้าเลย
ทำไงกันดี ให้เข้าดีไหม เรา เขาจะพยายามมาเปิดอะ หน้าตาพวกเรา
เอาใหม่เอาใหม่เร็ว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 
หน้าตาพวกเราไม่น่าไว้ใจ เดี๋ยวพี่ขอมือยัดเข้าไปก่อนฟับ
อีกรอบนึงอีกรอบนึง เฮ้ยได้ยังได้แล้ว
ลงเลยลงเลย
ได้แล้วเย้
<laughs>
แล้วมาเร็ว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 
อ่ะเขาบอกออกไป
มาเร็วดิ มาดิเย้
<laughs> โอ้ยโดดลงแล้วสบายใจ
เย้
เข้าบ้านเขาเฉย
ดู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 ชั้นสองดูชั้นสองมีอะไรมั่ง
ไปสำรวจบ้านเขากันดีกว่า
หุย
อุ้ย
หน้าตาเหมือนบ้านพี่ฝนเลยอะ
พี่ฝน
ฮะ
พี่เอกกระเด็นออกมาที่ไหนไม่รู้
เอา ไปไหนแล้วอะ เอาไปไหนแล้วอะ
พี่ เอกโดนแบนออกจากบ้านเขา
เอาหายไปแล้วเหรอ
โอ้เจ้าของเขาอยู่ไงเขาเลยแบน
เอา จริงเหรอ
ใช่
พี่ฝนอยู่นี่อะเอาไปแล้วเหมือนกันดูดิ โห
<laughs> โดนแบนโดนแบนโธ
กระเด็นเลยอะแล้วลุกไงอะ
่
โหโอเค
เดี๋ยวก็มาโผล่ที่นี่
วันนี้ก็สนุกดีอ่ะดูดิแอบเข้าบ้านคนอื่นอ่ะจนเพื่อนแบบโอ้โห ป่วนหน้าดูอ่ะเอมี่
<laughs> แหมเราต้องมีอุปกรณ์เสริมนิดหน่อย
เออ สนุกดีนะเดี๋ยวไว้วันหน้าเราเข้ามาเล่นกันใหม่กันแล้วกัน
โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เราไปทำอย่างอื่นกันต่อดีกว่าพี่ฝน
ไปทำอะไรต่ออ่ะ
ไม่บอกเฮ้ยใครอะ